สบายดีพี่น้องมื้อนี้เราก็สิไปห้างกันว่าสิไปอัปโหลดธนาคารแล้วเพราะว่าให้ไปยันยันก่อนเป็นตุ่มๆเนาะมื้อนี้เราก็สิไปห้างกันนะปะไปเที่ยวห้างกันเลยมื้อนี้จ้ะ ย่างออกไปหน้าปากซอย บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮออ้าย อ้ายย่าพาไปนะปกติก็สินั่งรถเมล์ไป ดอกไม้แถวข้างทางสวยงามแฮง ธรรมชาติรอบล้อม จริงๆอืม สวย สวยไหม
ผู้ใหญ่เล่นได้บ่เนี่ย
สวัสดีวันอาทิตย์ทุกคนมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำขนมจีน นี่ เฮาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปุ้นสูตรลาวๆเฮามื้อนี้ก็มี ปลา ปลานิล เหยื่อข้าวปุ้นก็สิเป็น ผักกะหล่ำปีแล้วก็สิมีหมากถั่วฝักยาว แล้วก็มีปีกล้วยด้วย นี่ จักอันน้องเพิ่น
อันไรปีบ่
อืม
สาม
นี่หั่นปี เฮ็ดน้ำขนมจีนกินอยู่ห้องน้าสาวมื้อนี้ก็อยู่ห้องน้าสาวคือเก่า เดี๋ยวเราจะเอาปลาลงนะจ๊ะทุกคน ปลาปลานี่ตัวใหญ่ดิ หม้อปูนพางๆเอาปลาลงหม้อก่อน โอ้ นี่มีการเสื้อแล้วป่ะเพชร อ๋อน้ำมันมีลง น้ำมันละลายดีวะ มันฟดได้แบบนี้นะ น้ำขนมจีนสูตรลาวพี่น้องมื้อนี้จะพากันเฮ็ดกินอีกแล้ว อันนี้เอาไว้เชื่อเป็นไทย
มันสุกก็
นี่ค่ะมาล้างผัก นี่มีผัก ขอโทษล้างเลยตัวเป็นทอดปะ
อืม ล้างเจ้าแล้วก็ไปร่นใส่กัน
อืม
ลูกมันคือดินได้
ล้างผักเฮ็ดเยอะข้าวปุ้น เยอะข้าวปุ้นก็มีผักหลายหลาย
เออว่าอะไร กินข้าวเลยเฮ้ย ไว้ก็แค่ อันนี้เอาเหรอ ฉันก็เลยว่าเอาเอานี่
น้องตกเอาโทษมาที่เขาจะช่วยเขาโตไปมา
นะอันนี้ก็ได้เฮ้ย ก็ได้น้อยเอ้ยมันนี้
โอ้ยดีเอ้ย
ก็พยายามห้าวมันส่งรหัสมาบอกคือคือเก้าเพราะมันบอกมีคนจะพยายามเข้า <laughs> ใช่คุณหรือเปล่านะ
มะขามเพื่อซื้อมาใช่ไหม ได้แต่ส้มนี่นะเพชร
แปลกไหม
แพงไหม
แปลกไปได้นะเฮ้ย
แปลง
เงินชดโลกไม่เห็นนะมันขาด
แปลงเป็นเนาะ
เงินชดโลก
กูจะเลือกกูละร้อยเหรอ
ร้อยกว่าเพลย
เหรอทั้งมือนี้มือเท่าเลย
หมดพัดหนึ่ง
เพชร มาได้นะสาว
มาล้างก็ได้มั้งมันไม่ได้เปิดนี่ยัง
รับรองว่าพี่ช่วยเราแซ่บแน่นอน
เอาเสื้อถุงไหม
เสื้อเขาไม่ถงใหญ่นะเขาล่นเสร็จกัน
อืมเมื่อเช้านี้ก็แปลงส้ม
ส้มมะขาม
เอามะขามมาสิแล้ว
กินมา
โอ้โหฝักเยอะเลยมะขามกะ
อยากจะเหลือเกินหิวซะเหลือเกิน
น้อง มะขาม ฝักใหญ่ๆ
อ้าวโคตรปักฟางนะพี่น้อง อุตส่าห์ อันนั้นก่อน
สามารถเปิดก้อนมาได้ปะ
จ้ามะขาม ฝากข้าวฝาบ้านนี่
บ่เฮาดีเอาไปเลยตอนลงหม้อดิยะมันยะมันขึ้นสีเหลืองอะดิเฮาเอาใกล้ลงหม้อตอนนั้นมันก็ขึ้นสีเหลือง
ป่ากับไก่มันคือกันเหรอ
แต่ว่าอันนี้บ่เป็นเพราะ มันติง
ขอมันอยู่หน้านั้นได้มันอยู่หน้าเข้าเขตนะ
อืมถ้ามันอยู่
ต่อลงเสิร์ฟอันนี้พี่น้อง่
นี สูตรน้ำข้าวปุ้นสูตรลาวพี่น้อง
พอแหละจงโค
เอา <laughs> มันกำลังได้
เดี๋ยวหัวสู้ตั้งมันหลายมันแบบ
ซอย
โอ้มีดนะ
อันนี้ก็ซอยมั้ง ซอย
มีตัวนี้พอลงขึ้นมา
บ่ซอยมันบ่พอกิน เหรอ
แค่ว่าจับผู้ละการสองการไปกระมดนะ
โอ้ดาปูนนะปูนนะ
นี่ก็แดกซอยซอยสุกเอาซอยอยู่นอกฮอนว่ะอันนี้เซอร์ขึ้นมาเลยบ่เพชร
มันจะสิแล้วเลย
อืมเจอรถ
แสบบ่ เดี๋ยวเอามาทุ่งมาเซอร์กัน
เฮ็ดผลงานได้บ่เพชร
เซอร์เยอะ เออ หมอกับปน
เออมันให้เฮ็ดผลงานได้บ่
ปุ้ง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 
อย่าเป็นแต่ท่ายไหน
ปุ้งปุ้ง อืมฉันก็เฮ็ดอยู่ นี่ อุ้ยซ่าหน้าใสอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวนี้กินมะขามเจ้าเลยดิ
ป้า
เด้อมะขามฟังเยอะเลย
ปูฉลางฉลางเลยพี่น้อง
โอ้เบิ่งเบิ่งประแดกเบิ่งประแดกอ่ะอ่ะชีด
เสียดีกราบ
อื
อืม
ม <laughs> สม
เจ้า
อืมตอนนี้เฮาก็ซอยเยื่อข้าวปุ้นแล้วแล้วเด้พี่น้องโซนนำมันก็ยังโคตรอยู่ อืม ว้างามแห้งเลยสีโกยขาชั่วเลย
อยากได้สูตรไหม
เยอะข้าวปุ้น
เจอบ้านเฮาเนาะเขาบ่มักแซ่น้ำมะนาว
บ้านเฮามันเยอะดำดำ
เขาบ่แซ่น้ำมะนาว
เขาบ่แซ่
นี่เฮาคั้นมะนาว อืม
อืม
แห้งพี่น้องเอ้ย
เลยแม่ขาวจั๊วะ เยอะข้าวปุ้นได้มันนี่ก็ได้ เยอะก็หลายแห้งหด นี่ก็ทางนอกอันนี้ก็บ่มาแกะปากก็จูบมาแล้ว <laughs> แกะไปจูบไป
อื
อ
มื
มแซ่บบ่
แซ่บ ปลาให้ชุบซ้ำ
ยังหอนอยู่แต่สุกขึ้นยังแกะไม่หมด นี่เนื้อปลานิ่นป้าจังเป็นตัวใหญ่เนาะจ๊ะ เราไปซื้อในตลาดนั้นตัวมันไม่ใหญ่เลย
ตามันหายไปใช่
แสดงว่าเฮาปะคือแล้ว
ตาปลามันชุกก็หายวะพี่ป๊อบกิน
mới
ใน
กระถางบักหัก
ตัวนี้ก็มาแกะปลา
mà bo này
คือในสาวจับอะไรพอมันได้โบนัส
น้าสาวยังทันมา
เฮ้ยงอหวาน
พากันจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจับพากันกินปลา
ดีเนี่ยนะกิน
เบิ่งจากอันนี้แล้วมันขี้ขานย่ำยาเสีย
น้ำไปชุกเลย
นะ
จะยง
โอ้
เห็นเอ้ามาเด้อมาขามยังไหล
เฮ้ย ทีมควายมาเรื่องข่าวอะไร
ไร
น้าสาวเล็กอีกแล้ววันนี้นะ
เล็กเลยนี่ผลไม้เต
เออป้าด็เบิ่งผลไม้เต็ม
ม
ว่าไม่ได้เจอเข้าไปซื้ออย่าสู้กูมาเพื่อเขาไหลเข้ากัน
ป้าไปจ่ายตลาดมาแล้ว อืม
ไปน้ำไปซื้อไม่ต้องไหลเอาน้ำ
เอามาทางนอก ตอนนี้ท่าน้ำข้าวปุ้นสุก
เออ
ไล่ค่อยไล่เครื่องเนี่ยเจ้าวันนั้นเนี่ยไปกินเหล้าก่อน
อยู่ พากันมากิน
อันนั้นหมู่หมู่บ่รักก็ได้เซกันไปนำกัน
เออเจ้าสิเปล่าไปเจอเดี๋ยวนี้นะ
แล้ว
ฮะ ปิด
เออด่า ไอโฟนสิบหก สองสองหมื่นสองหมื่นเท่าไหร่ล่ะ
ต้องมันไปเงเจลงมันน่ะง่ายเลยนี่
อันค่อยโอนเฮาพีทคุณว่า
ใกล้สิได้กินแล้วมื้อนี้มื้อมือมื้อเว้นไม่ได้กินข้าวกินน้ำ
เออกูก็โอ๊ตอยู่ในนี้นะกูตั้งเยอะก็ปูนี่นะกูจะกินเยอะ
เก็บ เก็บท้องมากินเดี๋ยวนี้
มัน มันเอาเอาใกล้จะได้กินแล้วใกล้จะได้กินแล้วห้าวดังเฮ้อดังไข่ขาวเอาหลังรุดเอาแล้ว
เออจ้าแต่ละเธอก็มีแต่มึงแล้วเราเป็นแมคโครนะ
คิดว่าแต่ละเธอก็มีแต่มึงก็มีแต่แบบว่า
งามบ่ตัวหนังสือกัน
มันเอามาให้กูยองมัน
เลยว่าเฮ้ยตัวอ่านเบิ่ง
โชว์น้ำหน้าข้าวปุ้นสู้
ไม่
ปีหน้าวาสนากระโถ
ไหนไหนเป็นโหแล้วได้สาวได้เสียรายกับมู่ได้สาม
อืม
อืม
คน
ขายเป็นโคนี่นะ
สี่เดี๋ยวมาได้น้าน้อยพร้อม
ได้แล้วสิเอาน้ำหน้ามันลงเหรอ
คุณเล็กไปเอาลงทุกคุณได้ไปสิเอาลงซินี่
อืมป๊อ หลานยายยงต้องกินหม้อใหญ่ๆแบบนี้ได้พี่น้อง
กินน้ำมันย่ายจวด จวดอย่างเดียว
จู หม้อใหญ่ๆนี่ก็เมิดลูหลานหลายอ่ะชิมเบิ่งแซ่บไหมยัง สูดเข้าไป
อ่าสุดยอดแซ่บแซ่บแซ่บ
อาดาโทษนี่นะมึงอ่ะ
เบิ่งพี่น้องน้ำหนาแดงจนเบาเลิกอะ
โอ้โหมันก็เอาตีนไก่ก็โดนไล่
เบิ่งป๊อ ถ้าตาขึ้น
เออปั่นเธอหมู่แน่มันไม่ได้ผ้าเออเอาคนละตอนเออพอละสองตอนเท่านั้นเออ
มันไม่ได้ผ้าจ้ะ
แหนสามปี
แต่จงเขาลูกกูได้อีกีบไม่ได้กินตีนไก่คือว่าสูนเลยได้ขนาด
ตักไว้ไหม
นี่แล้วแล้วพี่น้องก็จะพากันตักถวยไผ่ถวยม่านเบิ้งถือถวยทา
ยังใหญ่เลยสิได้ตักไว้ให้มันได้อีกีบ
คาสิน่าได้ใช่ไหม
อยู่ โอ้ถวยกบโห จีน่าเลยซักกับวาสนาที่ยังไม่เห็นมา
ถ้าได้เลิกงาน
เลยงาน
เลิกหกโมง
เลิกหกโมงป๊าบแต่โอเต็มที่เลย
อืม
นี่อันนี้ก็สิเป็นเยื่อมันพี่น้อง
อาละเจ้า อ่ะ
นี่
โทษโทษกุ๊บกิ๊บ
คงยาวนะ
อันนี้ก็ข้าวปุ้นเบิ่งในข้าวปุ้นก็
พิเศษชุด
เจ้าปุ้ย
จับบ้าไง
เอาเชื่อเขามันอีน้ำนะมันมั่งน้ำลอย
พากันตักเลยมันนี้พากันตักพี่น้อง
มันกินละเลิศนะกุ๊บกิ๊บนะ ถือถ้วยหน่อยทางนี้นะ
นี่ได้เวลาตักแล้วตอนนี้
คนเฮ็ด <laughs> คนเฮ็ดต้องรอก่อน ให้ลูกค้ากินก่อน
แม่ค้าเด้
ได้เวลาตักแม่ค้าถ้ากินน้ำลัง
เบิ่งเด้อแม่ค้า
เลย
แม่ค้า <laughs> ส่ง
นะคะสิบ่ได้กินตีนนะ
เลยลูกค้าก่อน นี่พี่น้องป้า เลือด ตีนไก่
ฮัม มึงถือถ้วยท่าไปเลย
ตั้งมันโขมเฮียสิกดกดเสียไกล
ฮะ
นี่เราจะกินอยู่ปะ
มึงเร็วโน่นนะมึงนะบ่อันยังไงวะกูมาโทษดินโบเซอร์จนนี่
อืม
ลูกสาวบ่มาก
มึงจะประได้อยู่ปะ
ตา
คนหลายคนอืมไม่ได้ชื่อ คนหลายคนแต่ละสาวบ่มาก
ของกินตีนในลายได้ใช่ ถ้วยเดียวรู้เรื่อง
สองร้อย
ช่วงเดียว
ว้า จงเธอกูเลยดิตีนนะ
เฮ้ยถูกมาเลิศเอาอีหยัง
เอาคนของคุณมันเนี่ยมีย้ายตีนมันมันมาให้หยังวะ
มันบ่มีดอกคุณ เดี๋ยวมันก็เฮาตากูเนาะ
จะได้ป่ามันนี่ พอแล้วน้ำไหลก็ไม่ได้กินแล้ว
เออไปไปเอาเยอะนะเซอร์เลยหลาย
เฮา
ครับพี่น้องจ้าเต็มถ้วยเลยจ้า
เฮาเฮาเอาเงินจำกันเอาไว้เฮ้อคนมาน้ำหลังกินตีนเด้อ
ขี้แตกขี้แตกนะจ้า
ไม่ได้ห้องไม่ได้ห้องตีนอย่างเดียว
คุณชูโฮงกับขี้เฮตอนนี้ไหล
เธอหน้าน่ะเอาต้องต้องเอาตีนหลายกว่านี้บ่
เออเอาตีนสักสามร้อยนี่เขาว่านะ
เขาเลยนี่
ร้อยร้อยเท่าเลยร้อยห้าสิบห้าบาท
ไป กัดเหี่ยวเพิ่น มาพี่น้องมื้อนี้คอยกะสิบ่กินหลายดอกกินเบิดถ้วยนี่ก็พอ นี่เขาบ่เอิ้นถ้วยแล้วเขาเอิ้นกะละมัง นี่น้ำเด็กสีน้ำเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ อืม อืม เขาล่นง่าได้เพื่อนมึง ลืมเสื้อถ้วยแดง
เดี๋ยวบังถ้วยแต่ละคนเลยมึงกระตูชนิดน้อย
มามาพี่น้องมาเริ่มตักกันเลยก่อนอื่นเขาสิเอาเหยื่อเอาข้าวปุ้น
อ้าว
นี่เบอร์ข้าวปุ้นทงนึงเนี่ยเยอะหมดแล้ว แค่แค่
ปุ้น ปุ้นสิบโล
ข้าวปุ้นสิบโล
มาพี่น้องมาเริ่มกันเลยเขาสิเอาเยื่อก็เสื้อก้อนเยื่อก็หลายหลายมีผัก
ที่ชามนี่กับปีเหรอ
นี่
นี่
มีเยื่อ
อันนี้กระปุกกะปิ
เจ๊ ไปใส่รถเจ๊
นี่ห้อยไว้นะฝานนี่น้ำอันนี้ข้าวปุ้น
ร้านเคยเซ็ตแล้วได้ไปใส่เดี๋ยวนี้
โอ้เขาว่าสิไปคอเมเธอหนึ่งไปลิ้นแต่ผู้สายวะ
กินซะเด้อกินซะเด้อ
โอ้เงินบ่มีอันเขาเอามา
โอ้ยถ้าสิกินนะเด้อนี่บ่มีซ้อมบ่มีตะเกียบนี่
อันนี้สอนชม
มีเลือดมีตีนด้วยพี่น้องนี่
ใช่ เอามาเฮอแน่ซะ
เฮ้ยผมปั้นแต่แห้งนะทำเชื่อไม่ได้ว่ามอนนะ
เอาถือซะนี่
เขาเป็นคนมักตีน
อืม ได้แล้วบ่บง
มีอีบ่ ได้ระบบ
นี่นะเลยนี่กระเทศนี่
โอเค
อะไรนี่
ปาดพี่น้องกินบหลายดอกกินเบิดถ้วยนี่ก็พอ
ดำ
มามาพี่น้องลงมือวันนี้ก็ได้ป้าดโถยไผ่โถยมัน
พี่ไอ้ภาษาเยอะหมด โอ้โหเจดาเต็มเลยว่ะ
โอ้ นี่ของฉัน
เพราะว่ามันออนไลน์กับหมู่ห้าบาท
นี
หกตี่น
มันออนลืนหมู่ห้าบาทมันก็
เลือดสอง
เออ
เลยเอาไลน์
สี่หก
เออ
เลือดหกก้อน
เออนะนี่
เที่ยวมาวัดมือละมือเนี่ย
เฮ้ยเอาตังค์มาเฮานะเฮ้ย
ตั้งใช้ผมมี
อืม มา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 พี่น้อง
ไปพ้นก็เอามา
กินข้ามหนึ่งโคตรโคว่าเผ็ด
แซ่บๆน้ำก่อน
เพชรที่เรามาผิดนี่เนาะ
เบิ่งนะ อืม
เป็นตะกัดมาได้เนาะ
แซ่บมันนี่ก็แซ่บคือเก่าคือเดิม
เอาพี่ไอ้หวานแล้วนะวะ
จังโมงนะ
แจ็คไม่หูโตแจ็คเฮ็ดมึนๆไป
เออเอ็ดเอ็ดแบบรู้ตัวด้วยกันอ่ะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่บ่เท้า
เบาเท้าแซ่บเบาเท้าสูตรฮะเบาเท้า
แซ่บ
เบาเท้ากำลังสูตร
อันนี้บ่เท้ากำลังคืน
เออเบาเท้ากำลังคืน
จ้าแซ่บบ่ตีนไก่นะ
เต็มถ้วยคือเก้า
แซ่บ
จนโทษก็เก่ามาก แซ่
เต็มถ้วยคือเก้า
บ
ไม่เลย
แซ่บบ่เท้า
แซ่บสุดยอด
ความหมดของมันเลยจ้ะพอดี
เปิดเห็ดนะ
บ่เห็นนะ
หมดแล้วตั้งใจกินเนาะ
ค่อยเอง
กินตาโซดเนาะ
โคน้ำหน้าน้องสาค่ะ
น้องจ๋าพูดได้บ่ปรุง ค่อยเอง
ค่อยเองค่ะ
น้องพยงค่ะ
น้องพยงค่ะ
ได้ว่าไหม
เจ้าบุดิเออปิดมาดู
น้องสาวล่า
พวกต้องเพชรเนี่ย
นี่เสียดี เสียดี
เช่ดีซอยเส้นใหญ่ให้ดี
หมดว่ากันอิ่มละ
นายอิ่มละ
ว่าจะอมซื้อซ่าลงในจูบเมื่อกี้มันรุดคาดใช่
มาดาเลย
มามาพี่น้องลงมือตีนลายลายเฮ้เฮ้แต่ว่าท่านได้กินตีนไปจะตีนเลยเด็กินเส้นก่อน
มึงลูกไปเจ้าตะตีนเห็น
ไอ้สู้ก็เฮ็ดถามหรือไหม
จ้า มึงลูกไปแล้วตีน
ไอ้สู้ก็เฮ็ดถามไหม
เฮ็ดทานไม่ได้แล้วบ่
เออจังได้มือนี้ลงทุนจักบาท ได้จะคลิป ทุนนี้ได้จะคลิปบ่นี่
เออ
อยากว่าตอบห้าร้อยคลิป
อืม
จัง
เจ็ดสิบบาทบ่
จังน้อยเขาจ้ะ
ดูเราได้เดินนึงเป็นสองพันเลย
อืม
เฮ้ยเราก็เฮ็ดกินแต่ถึง
แม่เราเลยแม่เราเลยถามก็ใจมือก็
ไม้ตัวก็ต้มจะมอนั่นทำไมอ่ะ
กินแต่เถอะแม่เราเลย
มันเป็นคอนเทนต์ประจำตัวไปแล้ว
อืม
หั่นต้ม
มันต้องหาคอน
เดี๋ยวต้มต้ม
อะไร
เทนต์ตัวเอง
เลยตอนใหญ่ๆ
เดี๋ยวพอแกงแกงแค่หม้อนี่หม้อนั้นมันมันนั้นมันข้นยาก ง่ายโพด
กับคลิปที่เต่าบาร์เบอร์เฮ็ดน่ะดิ
อืม
แกง
สามหามโทรมาแล้ว
เฮ็ดกินเธอได้เลย
ไปให้ตัวย่าหนึ่ง
นี่แหละ
เธอโทรมานะ
สามหามโทรมา
ฮอดแล้วดิ ฮอดล่ะ ฮอดล่ะ
บ๊ายบายขอตัวไปกินตีนก่อนเด้อพี่น้อง
บ่ฮอดไวแท้
เราคือหอดแล้ว
ได้